เราไม่ได้พบกันนานหรือยัง นะบางทีเราก็ได้พบกันในโอกาสต่างๆก็ค่อนข้างบ่อย โอกาสการผู้ปกครองที่มารับทุน นะทุนปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็โอกาสที่ผู้ปกครอง มารับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษหรือทุนเสมอภาค ซึ่งปีนี้ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาก็คัดกรองนักเรียน ได้เป็น สองเท่ากว่าๆหมายความว่าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัว ด้วยความที่ เราใส่ใจ ในระบบของการที่จะ ตรวจสอบช่วยเหลือเพื่อให้ได้รับทุนเพิ่มขึ้น คือไม่มักง่าย ถ้ามักง่ายแล้วมัน มันได้น้อย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ ดีดีไม่ไม่มักง่าย ลูกๆนักเรียนก็ดีไม่มักง่าย คุณครูที่ปรึกษาก็ดีใส่ใจไม่มักง่าย ก็ทำให้ให้เราได้ในสิ่งที่เราควรได้ ถึงแม้ ผู้ปกครองอาจจะมีข้อเปรียบเทียบกันว่า เราจนกว่า อิตาบ้านหลังนี้ ใครกว่าเราทำไมได้ มันก็จะมีตัวแปรอยู่หลายประการคุณพ่อคุณแม่ครับ หนึ่ง เขียนไปร้อย ส่งไปร้อย กฎเขาเขียนไว้ว่าเขาจะตัดรอน ให้เหลือ คือไม่ได้เต็มร้อย เพราะฉะนั้นเวลาเขาตัดรอนเขาก็นั่งตัดรอนจากข้อมูลที่อยู่ข้างใน และได้ พูดไปแล้วก็งง หมายความว่าบ้านหลังนี้เขาอาจจะร่ำรวยแต่ปู่ตาย่ายายเขารวย เขามีรถไถมีบ้านให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยซุกซ่อนอยู่ด้วยได้ ตัวแม่เขาไม่มีอะไรเลยรอรับมูลมรดกอย่างเดียว ลูกก็อดทนโรงเรียนเราก็มีโรงเรียนอื่นก็มี แฝงอยู่กับปู่ย่าตายาย พวกเราก็ต้องเจาะให้ได้ว่า นี่คือความลำบากของลูกและผู้ปกครองเขา พวกเราดูเผินๆก็ดูเหมือนเขาพอมีพอกินมีแต่ผัวท่านให้ หลานก็ยาก พอกับติดยาเสพติด แม่ก็สู่เหตุงานผู้เดียว ที่หลานหลานน้อยก็ยากลำบากอยู่ภายใต้บ้านส่งสิหลังของไง ก็มีครับ เพราะฉะนั้นครูเราก็ต้องเจาะให้ถึงแล้วก็มีจุดประสงค์เดียวคือให้ได้ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เอง ไม่ได้รอบมหนึ่งขึ้นมสองเราก็จะเจาะหาอีก นะคุณพ่อคุณแม่นะ ช่วยเหลือกัน แล้วก็เมตตาต่อกันเป็นสำคัญเพราะลูกหลานเรามีอย่างนั้นจริงๆโชคดีที่รัฐบาลยุคนี้ก็ให้ผมพูดบ่อยๆให้ไม่น้อยเลยนะครับ หนึ่งทุนปัจจัยพื้นฐานได้ทุกหัวใช่ไหมครับได้ทุกคน ไม่ใช่ทุนปัจจัยเนื้อย่างนะทุนปัจจัยพื้นฐาน อย่าเข้าใจผิด ให้ทุกคนสมัยพวกเราเรียนสมัยผมเนี่ย ไม่มีไม่ได้ ลำบาก สมัยนี้ได้ทุกคน สองถ้ามีความยากจนมากจนเราคัดกรอง ซึ่งที่ขอบอกว่ากุดบากพัฒนาศึกษาปีนี้เราตั้งใจก็จะคัดกรองอีกนะคุณพ่อคุณแม่นะ แต่เงินก็ไม่มันไม่ใช่เงินผอ มันเป็นเงิน ประเทศ เงินพวกเราเงินคุณพ่อคุณแม่ที่เฉลี่ยกันไปไว้ที่กรุงเทพ หน้าที่ผอต้องทำให้ดีที่สุดคือคัดกรอง เยี่ยมเยี่ยมบ้าน สื่อสารกับผู้ปกครองให้เต็มกำลัง สายเยื่อสายใยของลูกผู้เป็นบุตรหลานกับคุณพ่อคุณแม่ขาดกันไม่ได้ ดังนั้นผมจึงให้นโยบายไปกับลูกๆของผมว่าลูกครับ ใครที่ผู้ปกครองไม่มาประชุมวันนี้ พ่อมีอยู่สองมาตรการเป็นอย่างน้อยนะลูกจ๋า จะลำบากลำบนเพียงใดก็ลูกเรา เด็กหนึ่งคนต้องมีผู้ปกครองไม่เป็นพ่อก็เป็นแม่ไม่เป็นพ่อแม่ก็ต้องเป็นปู่ย่าไม่เป็นปู่ย่าก็เป็นตายายไม่เป็นตายายเป็น